สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ วันนี้เราจะพาไปในกรุงเทพเหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่ย่านคลองสานนี่เองนะคะ จริงๆย่านคลองสานนะคะ มีวัดสวยๆอยู่หลายแห่งเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือวัดทองธรรมชาติวรวิหารค่ะ หรือชื่อเดิมเรียกว่าวัดทองบนนะคะ ซึ่งสร้างคู่กับวัดทองล่างหรือว่าวัดทองนพคุณนี่เองค่ะ สถาปัตยกรรมนะคะ เป็นแบบของอยุธยาค่ะ ประวัติได้ได้กล่าวไว้ว่านะคะ รัชกาลที่สามท่านโปรดเกล้าให้มาบูรณะภายหลังค่ะ สำหรับวัดนี้นะคะ จริงๆเราไปมาสองรอบแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในวัดนะคะ เนื่องมาจากมีกิจกรรมอะไรภายในวัดไม่แน่ใจเราไม่มีที่จอดรถนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นช่วงโควิดค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดวัดก็จะปิดค่ะ ครั้งนี้นะคะโจได้คิดว่าถ้าสมมุติว่าว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เข้าไปไหว้พระอีกก็คืออาจจะไม่ได้มาแล้วค่ะ ก็เรียกว่าเทพเป็นใจเนาะให้เราได้เข้าไปไหว้สักการะนะคะ สำหรับสิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปปั้นเนาะแล้วก็หน้าบันของอุโบสถศาลาต่างๆเนี่ยก็มีความสวยงามมาก แล้วก็มีความสะอาดสะอ้านด้วยค่ะ แล้วตอนเราไปนะคะก็ได้เจอลุงกับป้าที่นั่งอยู่หน้าวัดนะคะ ซึ่งให้การต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สังเกตนะคะวัดจะมีความสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะอันนี้เป็นมุมด้านต่างๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับวัดแห่งนี้นะคะ สิ่งที่ต้องพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังค่ะ ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะมีจุดให้ถ่ายรูปมากมายเลยนะคะ แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยเรียกว่าทำความสะอาดแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเดินทางไกลนะคะ ในกรุงเทพยังมีอีกหลายวัดเลย นอกจากวัดดังๆนะคะ วัดที่ไม่ดังก็ยังมีความน่าสนใจในตัวของมันเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้แวะไปที่ไหนก็ ฝากมาแชร์กันได้นะคะ คลิปนี้เราให้ชมรูปไปยาวๆเลยค่ะ เพราะว่าภาพมีความสวยงามมาก อยากให้เพื่อนๆเต็มอิ่มกับรูปภาพนะคะ สำหรับพระประธานนะคะ ได้รับพระราชทานนามจากรัชกาลที่เก้านะคะว่าพระพุทธชินชาติมาตธรรมคุณค่ะ อันนี้จะเป็นรูปปูนปั้นนะคะ คาดเดาว่ามีในช่วงสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ที่เริ่มมีการค้าขายกับต่างชาติค่ะ เรียกได้ว่าสมกับชื่อที่เป็นทองเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตกแต่งหรือว่าภาพหรือว่าสีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของสีแดงแล้วก็สีทองค่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ คลิปนี้เรียกว่าค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆชมกันให้เต็มอิ่มเลยค่ะ หลังจากที่เราไปสองรอบแล้วไม่ได้เข้าไปชมนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็เลยถ่ายรูปมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะค่ะ แล้วเพื่อนๆท่านใดนะคะ ถ้าชอบเที่ยววัดแบบเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดดังหรือวัดไม่ดังนะคะ เราจะตามไปเที่ยวให้หมดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ